สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องแนวคิดความพร้อมรบ 24 ชั่วโมงของกองทัพไทยนะครับคำนี้ฟังดูอาจจะหนักแน่นเข้มข้นนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วความหมายมันอาจจะลึกซึ้งกว่าแค่ภาพทหารยืนเฝ้าตามชายแดนที่เราคุ้นเคยกัน ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าการเตรียมพร้อมแบบต่อเนื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือเราจะอิงจากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ แล้วก็ความพร้อมของกองทัพไทย เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งองค์ประกอบ เหตุผล แล้วก็นัยสำคัญของสภาวะพร้อมรบตลอดเวลา นี่แหละครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไอ้คำว่าพร้อมรบ 24 ชั่วโมงเนี่ย เบื้องหลังคำนี้จริง ๆ แล้ว มันคืออะไรกันแน่ครับ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องว่ามีทหารเยอะๆ หรือมีอาวุธพร้อมยิงแค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ มันเป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก จริง ๆ มันคือระบบป้องกันประเทศที่ทำงานตลอดเวลาไม่มีการหยุดพักเลยค่ะ ซึ่งมันก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็มีหลายรูปแบบเลยแล้วแต่สภาพพื้นที่ไป มีทั้งเดินเท้า ใช้รถยนต์ ใช้ม้าในบางพื้นที่ที่เข้าถึงยากๆ หรือแม้กระทั่งใช้เรือตามลำน้ำแล้วก็ยังมีการเฝ้าตรวจทางอากาศทางอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วยค่ะ
อ๋อครับ คือมีหลายมิติมาก
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังรวมถึงการซ้อมรบอย่างเข้มข้น อันนี้สำคัญมากทั้งกลางวันกลางคืนเลย แล้วก็เรื่องการดูแลอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มันพร้อมใช้งานได้ทันที ระบบการสื่อสาร ระบบข่าวกรอง อันนี้ต้องแม่นยำ ต้องเร็ว ต้องปลอดภัยนะคะ
อืมครับ
แล้วก็แน่นอนที่สุดคือเรื่องของโลจิสติกส์ทั้งเสบียง การแพทย์ การขนส่งต่างๆ ที่ต้องเคลื่อนที่ได้ทันทีเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าแก่นหลักจริง ๆ ก็คือความสามารถในการตอบสนองทันทีเลย
ถูกต้องค่ะ คือต้องตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทุกรูปแบบอย่างทันท่วงทีเลย ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามแบบเดิมๆ อย่างการรุกล้ำอธิปไตย หรือจะเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่เราเริ่มเห็นกันมากขึ้นเรื่อย
อย่างเช่นพวกโดรนหรือสงครามไซเบอร์อะไรพวกนั้น
ๆ ใช่ค่ะ พวกโดรน โจมตีไซเบอร์ หรือการแทรกซึมต่างๆ กองทัพก็ต้องพร้อมตอบโต้ได้ทันที ซึ่งถ้ามองในบริบทของประเทศไทยเรา ที่มีพรมแดนทางบกยาวมากนะคะ ตั้ง 5,000 กว่ากิโลเมตร ติดกับเพื่อนบ้านตั้ง 4 ประเทศ กัมพูชา ลาว เมียนมา มาเลเซีย ความพร้อมระดับนี้เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือความจำเป็นทางยุทธศาสตร์เลยค่ะ แล้วแต่ละแนวชายแดนก็มีความท้าทายเฉพาะตัวต่างกันด้วยนะคะ
ครับผม ประเด็นเรื่องการซ้อมรบนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน เรามักจะเห็นข่าวการซ้อมอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซ้อมตอนกลางคืน อันนี้ดูจะซับซ้อนเป็นพิเศษเลยนะครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาก็เน้นเรื่องนี้พอสมควร มันมีความหมายหรือส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมครับ นอกเหนือจากแค่บอกว่าพร้อม 24 ชั่วโมง
ถูกต้องเลยค่ะ การซ้อมรบตอนกลางคืนเนี่ย มันสะท้อนขีดความสามารถที่สูงกว่าขั้นพื้นฐานนะคะ เพราะว่ามันท้าทายกว่ากลางวันอย่างเห็นได้ชัดเลย ทั้งเรื่องทัศนวิสัย การมองเห็น การประสานงานกัน การเคลื่อนพลในความมืดอีก
อืม จริงด้วยครับ
การที่กองทัพสามารถซ้อมรบกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องว่าพร้อม 24 ชั่วโมง แต่มันยังเป็นการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีด้วยค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่ามีเครื่องมือที่ทันสมัยพอ
ใช่ค่ะ มันบ่งบอกว่าเรามีเครื่องมือที่ทันสมัย อย่างเช่น กล้องตรวจจับความร้อน หรือกล้องมองกลางคืน Night Vision ระบบเรดาร์ ระบบสื่อสารที่มันมั่นคงพอที่จะปฏิบัติการได้แม้ในสภาวะที่ธรรมชาติไม่เอื้ออำนวยนะคะ อันนี้เป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์เหมือนกันว่า ความมืดเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของเรานะ แล้วก็ยืนยันว่าเรามีเครื่องมือที่ช่วยชดเชยข้อจำกัดทางกายภาพได้
เข้าใจครับ แล้วการซ้อมยิงปืนใหญ่ที่เราก็เห็นข่าวบ่อยๆเหมือนกัน อันนี้แหละครับ นอกจากฝึกให้แม่นแล้ว มีนัยยะอื่นอีกไหม
การซ้อมยิงปืนใหญ่เนี่ย นอกจากฝึกความแม่นยำความชำนาญแล้วนะคะ มันคือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาก ๆ ของสิ่งที่เรียกว่าอำนาจการป้องปรามหรือ deterrence นะคะ
การป้องปราม
ค่ะ เป็นการส่งสารไปถึงฝ่ายที่อาจจะคิดคุกคามเรา ว่าเรามีความสามารถในการตอบโต้ที่รุนแรงนะ เด็ดขาดนะ แล้วในขณะเดียวกันมันก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลที่อยู่แนวหน้าด้วยค่ะ ว่าพวกเขามีกำลังสนับสนุนที่เข้มแข็งอยู่ข้างหลังนะ ไม่ได้สู้คนเดียว
โอเค ครับ ประเด็นเรื่องป้องปรามกับการโชว์เทคโนโลยีนี่ชัดเจนมากครับ ทีนี้ขอวกกลับมาที่ภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานเลย คือการลาดตระเวนตามแนวชายแดนที่ทำกันทุกวันทุกคืน การเดินตรวจ การเฝ้าระวัง พวกนี้มันมีความสำคัญในเชิงลึกยังไงบ้างครับ ในระบบใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันมา
การลาดตระเวนเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนเส้นเลือดฝอยของระบบเฝ้าระวังทั้งหมดเลยค่ะ มันคือการทำงานในพื้นที่จริง แล้วก็ทำงานหลายอย่างมาก ๆ พร้อมกันไปเลย อย่างแรกเลยคือการแสดงตนหรือ showing the flag นะคะ เพื่อยืนยันว่าเราควบคุมพื้นที่นี้อยู่นะ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นด้วย 2 ก็คือการรวบรวมข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ ในพื้นที่ อันนี้สำคัญมากในการเอาไปประเมินสถานการณ์ต่อค่ะ
อืม ครับ การหาข้อมูลสำคัญมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ 3 คือการป้องกันแล้วก็สกัดกั้นภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำวัน อย่างเช่น การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย การขนยาเสพติด อาวุธเถื่อน หรือแม้กระทั่งการค้ามนุษย์ ปัญหาพวกนี้มันกระทบความมั่นคงภายในโดยตรงเลย การลาดตระเวนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะช่วยตัดวงจรพวกนี้ได้ตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกจุดที่ข้อมูลที่เราดูกันมาเน้นย้ำเหมือนกัน ก็คือบทบาทของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนเองนะคะ พวกเขานี่คือเหมือนเป็นแนวร่วมที่สำคัญมากๆ เป็นหูเป็นตา ช่วยแจ้งเบาะแสสิ่งผิดปกติ
อ๋อ ประชาชนในพื้นที่ก็มีส่วนสำคัญ
สำคัญมากค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทหารกับประชาชนเลยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ การที่ทหารเข้าไปช่วยเหลือดูแลทุกสุขเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น ช่วยเรื่องการแพทย์เบื้องต้น ซ่อมแซมถนนหนทางอะไรแบบเนี้ย มันสร้างความไว้วางใจ ซึ่งอันเนี้ยแหละค่ะ เป็นเหมือนเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น แต่ว่าทรงพลังมากๆเลยค่ะ
ฟังดูแล้ว ทั้งการลาดตระเวนการซ้อมรบ การสนับสนุนต่างๆ มันต้องเชื่อมโยงกันหมดเลย ในพื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก แล้วระบบอะไรล่ะครับ ที่เป็นเหมือนหัวใจที่ทำให้ทั้งหมดนี้ มันทำงานประสานกันได้โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันต้องเร็ว ต้องแม่นยำ
หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ ระบบบัญชาการควบคุมและสื่อสาร หรือที่เรียกย่อ ๆ ว่า C4I Command Control Communications Computers and Intelligence ที่มันมีประสิทธิภาพค่ะ
C4I
ใช่ค่ะ กองทัพก็ลงทุนพัฒนาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเลย ทั้งเรื่องเครือข่ายวิทยุที่เข้ารหัสความถี่สูง ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม หรือแม้แต่เครือข่ายไฟเบอร์ออปติกทางทหาร เพื่อให้การส่งข้อมูลคำสั่ง การรายงานสถานการณ์ต่างๆ เนี่ย มันเป็นไปอย่างรวดเร็ว ปลอดภัย แล้วก็เป็นเอกภาพค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดิน จะต้องประสานงานกับการสนับสนุนทางอากาศ หรือขอยิงปืนใหญ่สนับสนุนอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยต้องอาศัยระบบสื่อสารที่มันเชื่อถือได้จริง ๆ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถเห็นภาพรวมสถานการณ์ หรือที่เรียกว่า situational awareness นะคะ แล้วก็ตัดสินใจสั่งการได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทันท่วงที ระบบ C4I ที่ดีเนี่ยค่ะ คือเหมือนกระดูกสันหลังเลย ที่ทำให้การปฏิบัติการ 24 ชั่วโมงมันเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่แค่เป็นแนวคิดลอยๆ
ฟังดูเป็นการเตรียมพร้อมที่จริงจังแล้วก็รอบด้านมาก ๆ เลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมเราต้องเน้นย้ำเรื่องนี้กันมากขนาดนี้ สถานการณ์ปัจจุบันมันตึงเครียดถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือว่ามีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษที่มันผลักดันให้เราต้องคงความพร้อมระดับสูงแบบนี้ไว้ตลอดเวลา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเหตุผลที่ต้องพร้อมเสมอเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัยผสมกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ของเราเองนี่แหละค่ะ ที่เรามีพรมแดนยาว แล้วบางจุดก็มีประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวทางประวัติศาสตร์อยู่
อย่างเช่น แถวชายแดนไทยกัมพูชาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่เราเคยเห็นความตึงเครียดในอดีตบริเวณนั้น แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะคลี่คลายไปมากแล้วก็ตาม มีการพูดคุยกัน อย่างล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมปี 2025 ที่ผ่านมา ก็เพิ่งมีการประชุมระดับผู้บัญชาการทหารที่จุดผ่านแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ มีข่าวอยู่ครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องกันว่าจะถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ที่เคยขัดแย้งกัน ตามแผนสันติภาพ 7 ข้อที่ได้ตกลงกันไว้เมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 นะคะ
ครับ นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดี
ใช่ค่ะ แต่ว่าบทเรียนจากอดีตอย่างเหตุปะทะที่เคยเกิดขึ้นในปี 2025 บริเวณภูมะเขือใกล้ๆปราสาทพระวิหาร ที่ตอนนั้นถึงกับต้องอพยพชาวบ้านชั่วคราวเลย หรือว่าวิกฤตการณ์ชายแดนช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม 2025 จนต้องมีการลงนามหยุดยิงกัน มันก็ยังย้ำเตือนเราเสมอค่ะว่า ความพร้อมเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น
แม้ในยามที่มีการเจรจา
ใช่ค่ะ แม้ในยามที่มีการเจรจา การที่เรายังคงการฝึกซ้อม อย่างเช่นการซ้อมรบของเครื่องบินขับไล่ แล้วก็กำลังภาคพื้นดินใกล้ๆจังหวัดสระแก้วที่เพิ่งมีไปเร็วๆนี้ มันก็เป็นการยืนยันความพร้อมของเราในการปกป้องอธิปไตย ควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นใจในกระบวนการสันติภาพด้วยค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากเรื่องพรมแดนแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ปัจจัยที่ 2 ก็คือ ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่มันซับซ้อนกว่าเดิมมาก มันไม่ใช่แค่กองกำลังติดอาวุธเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่รวมไปถึงภัยทางไซเบอร์ การใช้โดรนสอดแนม หรืออาจจะใช้โจมตี การปล่อยข่าวบิดเบือนเพื่อสร้างความไม่สงบ หรือแม้แต่การก่อการร้ายข้ามชาติ ที่อาจจะใช้ไทยเป็นทางผ่านหรือเป็นเป้าหมายก็ได้ ความพร้อมของเราจึงต้องครอบคลุมมิติเหล่านี้ด้วยค่ะ
อืม ซับซ้อนขึ้นจริง ๆ ครับ
แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายก็คือ ความไม่แน่นอนในภูมิภาค แล้วก็สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านเราเอง อย่างเช่น สถานการณ์ในเมียนมา หรือปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา สิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบข้ามแดนมาได้ตลอดเวลา
ครับผม
ดังนั้นการที่เราดำรงความพร้อม 24 ชั่วโมงเนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่การเตรียมรบอย่างเดียว แต่มันเป็นการสร้างเสถียรภาพ การป้องปราม แล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงรอบๆด้าน เพื่อรักษาความสงบสุข แล้วก็ผลประโยชน์ของชาติเราเป็นสำคัญที่สุดค่ะ
การเน้นย้ำเรื่องความพร้อมแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะหยั่งรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ความมั่นคงของไทยมานานแล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งมาตื่นตัวกันในยุคนี้
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดเรื่องความพร้อมเนี่ยอยู่คู่กับรัฐไทยมาตลอดเลยนะคะ ถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ย เราเผชิญความท้าทายด้านความมั่นคงมาทุกยุคทุกสมัยเลย ตั้งแต่การปกป้องอาณาจักรสมัยอยุธยา การเผชิญหน้ากับลัทธิล่าอาณานิคมในสมัยรัตนโกสินทร์จนมาถึงสงครามโลก สงครามเย็น
ครับ ผ่านมาเยอะจริง
บทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้มาตลอดก็คือ ความประมาทหรือความไม่พร้อมเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้เลย แนวคิดเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วก็การต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ มันเลยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของ DNA ในการป้องกันประเทศของเราไปแล้วค่ะ
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ แนวคิดนี้จะปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีไหม
แน่นอนค่ะ บทเรียนจากอดีตก็จะถูกนำมาปรับใช้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตเราน่าจะได้เห็นการใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข่าวกรอง หรือรูปแบบภัยคุกคามต่างๆ มากขึ้น การใช้โดรนที่ทำภารกิจได้หลากหลายขึ้น ทั้งลาดตระเวน โจมตี หรือแม้กระทั่งส่งกำลังบำรุง
โดรนนี่บทบาทเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การใช้ Big Data มาประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อช่วยในการตัดสินใจ หรือแม้แต่การพัฒนาระบบป้องกันภัยทางไซเบอร์ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เทคโนโลยีพวกนี้จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยง แล้วก็อาจจะช่วยลดการสูญเสียกำลังพลได้ด้วยค่ะ
ฟังดูไฮเทคมากครับ
แต่ถึงแม้เทคโนโลยีจะสำคัญแค่ไหนนะคะ สิ่งที่ยังคงเป็นแกนหลักเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือกำลังพล ทหารทุกนายที่มีความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ มีระเบียบวินัย มีความเชี่ยวชาญ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ขวัญและกำลังใจ รวมถึงความรักชาติด้วยค่ะ
ครับ เรื่องคนก็ยังสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือ แต่คนคือผู้ใช้และเป็นผู้ตัดสินใจ การพัฒนาคนให้มีคุณภาพควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยี จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ ดูเหมือนว่าภารกิจของกองทัพในยุคปัจจุบัน มันขยายขอบเขตไปเยอะมากเลยนะครับ มากกว่าแค่เรื่องการป้องกันประเทศจากการรุกราน หรือการสู้รบอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นอีกมิติที่สำคัญมาก แล้วก็เชื่อมโยงกับความพร้อม 24 ชั่วโมงโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่านอกจากการเตรียมพร้อมสำหรับภัยคุกคามทางทหารแล้วเนี่ย กองทัพยังมีบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเวลาที่เกิดภัยพิบัติต่างๆ
อ๋อ ใช่ครับ เราเห็นบ่อยๆเลย เวลามีน้ำท่วมดินถล่ม
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ดินถล่ม ภัยแล้ง หรือแม้แต่โรคระบาด เราก็จะเห็นทหารเป็นหน่วยงานลำดับต้น ๆ เลยที่เข้าไปถึงพื้นที่ประสบภัยได้ก่อน ศักยภาพทางด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ เครื่องมือช่างต่างๆ หรือระบบโลจิสติกที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับการป้องกันประเทศเนี่ย มันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการบรรเทาสาธารณภัยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากค่ะ
ครับ เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ถูกต้องค่ะ นี่ก็เป็นการตอกย้ำว่าความพร้อมที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมถึงการพร้อมช่วยเหลือประชาชนด้วย ซึ่งมันก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่น ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นอกจากช่วยภัยพิบัติแล้ว มีบทบาทอื่นอีกไหมครับ
ก็ยังมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศด้วยค่ะ อย่างเช่น การฝึกร่วมกับกองทัพมิตรประเทศต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยยกระดับมาตรฐาน แล้วก็ความสามารถในการทำงานร่วมกันได้ แล้วก็มีการส่งกำลังพลไปเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลกด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาศักยภาพของกองทัพเราเองนะคะ แต่ยังเป็นการแสดงบทบาทของประเทศไทยในฐานะสมาชิกที่มีความรับผิดชอบของประชาคมโลกด้วยค่ะ
โอ้โห วันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ตั้งแต่นิยามของกองทัพไทยพร้อมรบ 24 ชั่วโมง ที่มันเป็นระบบที่ซับซ้อนมากๆ เชื่อมโยงกันหมด ทั้งการปฏิบัติงานภาคพื้นดิน ในอากาศ การใช้เทคโนโลยี ระบบบัญชาการการสื่อสาร ไปจนถึงเหตุผลเบื้องหลังทั้งในเชิงยุทธศาสตร์ จากภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ สถานการณ์รอบบ้าน แล้วก็ยังรวมถึงบทบาทอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากการรบด้วย
ค่ะ ก็หวังว่าการทำความเข้าใจในมิติต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมความมั่นคงของประเทศ แล้วก็บทบาทในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือการดูแลปกป้องบ้านของเราทุกคนนั่นเองค่ะ ความพร้อมของกองทัพจึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับความสงบสุขในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ
ครับผม และเพื่อเป็นการต่อยอดจากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ ผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดนะครับ เมื่อเรามองไปข้างหน้าเนี่ย เราเห็นทั้งภัยคุกคามแบบดั้งเดิมอยู่ แล้วก็มีภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่มันซับซ้อนมากขึ้นอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงสงครามลูกผสม หรือ Hybrid Warfare ที่ใช้ยุทธวิธีผสมผสานกันทั้งทหาร การเมือง เศรษฐกิจ ข้อมูลข่าวสาร เพื่อบ่อนทำลายฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ เป็นรูปแบบที่รับมือยากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ คำถามก็คือว่าในทศวรรษข้างหน้าเนี่ยนิยามของความมั่นคงชายแดนที่จะมีประสิทธิภาพจริง ๆ มันอาจจะต้องพัฒนาไปไกลกว่าแค่การมีกำลังทหารไปยืนเฝ้าตรวจการทางกายภาพ หรือการลาดตระเวนตามแนวรั้วอย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดกันต่อไปนะครับ ทั้งในมิติไซเบอร์ ข้อมูลข่าวสาร และอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ